อ๋อนี่
อืม
เมื่อเช้าฟังข่าวกันปะเขาวิจัยออกมาแล้วนะว่าวัยรุ่นไทยอ่ะเปลี่ยนคู่นอนติดอันดับ1ของโลก
เฮ้ยไม่เท่านั้นนะใบตองลูกชิ้นเขายังบอกอีกว่าที่น่ากลัวกว่านั้นเนี่ยนะวัยรุ่นไทยมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกแบบไม่ป้องกันติดอันดับ1ของโลกอ่ะ ก็ไม่ไหวนะไม่ป้องกันอย่างเงี้ยแล้วเป็นเอดส์อ่ะเฟิร์สว่าอันตรายเหอะ
ใช่ใช่น่ากลัวมากอ่ะ
โรคเอดส์ใช่ป่ะ
เปล่าผีที่ข้างหอลูกชิ้นนะโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
โอ้ยลูกชิ้นเดี๋ยวบัดโบกโบกเดี๋ยวโบกเลย
นะ
คือใบตองกับเฟิร์สเนี่ยนะจ๊ะ
จ้า
พูดกันถึงเรื่องโรคเอดส์นะงงทุกวันทั้งวันเลย
ค่ะ ทุกรอบนะ ต้องจูนนิดนึง
เออ แต่น่ากลัวจริงใช่ปะ
สุดๆเลยใบตองโคตรดุเลยอ่ะใบตอง
ที่คณะแบบ ที่คณะเขาคุยกันใช่ไหมแบบเฮียนสุดเลย
เฮ้ย ทั้งคู่เลยนะเมื่อกี้เฟิร์สพูดถึงเรื่องโรคเอดส์มาเรื่องผีอะไรกันอาจจะงงกันเดี๋ยวเฟิร์สจะพาไปดูเรื่องราวดีๆของวัยรุ่นไทยกับโรคเอดส์จะได้หายงงแต่ตอนนี้ มาจูน
จูนจูน
จูนจูนจูน
โอเคปะ
เฮ้ยแต่เฟิร์สนี่ไม่ได้เมา
เดี๋ยวจะพาไปดูนะแบบ
เฮียน เฮียนมากๆเฮียน
ไม่ได้ผล
คนบอก
เฮียน